ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะได้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้รถยนต์ทำให้ข้าราชการบำนาญวิทย์ถูกย่างสดพร้อมกับรถคู่ใจ สภ.เมืองอุดรธานีรับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้รถเก๋งที่บริเวณสี่แยกไฟแดงหน้าวัดมัชฌิมวาสในที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำรุ่น สามหนึ่งหก เลขทะเบียนกไก่สี่หนึ่งหกเจ็ดโดยมีควันไฟพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องยนต์ทางเจ้าหน้าที่ต้องซอยระดมฉีดน้ำใช้เวลาเกือบ สิบห้า นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ใกล้กันพบสายยางท่อน้ำมันและกล่องน้ำมันเบนซินตกหล่นอยู่จากการสอบสวนทราบชื่อเจ้าของรถคือนางธัญพรปัจฉิมบุตรอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเป็นข้าราชการครูบำนาญให้การว่าตนได้ขับรถยนต์ออกมาจากบ้านและจะไปร้านเสริมสวยแต่ขับรถมาได้เพียง สาม กิโลเมตรควันได้พวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องจึงได้จอดแล้วเปิดประตูแล่นออกมาร้องขอความช่วยเหลือโดยรถคันนี้ซื้อมาได้ สามสิบ ปีเป็นรถคู่ใจใส่มาตลอดทั้งชีวิตล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วสตาร์ทรถบ่ติดและได้ให้ช่างมาซ่อมแต่บ่รู้ว่าเปลี่ยนอิหยังไปแน่ซึ่งรถของตนก็บ่ได้ติดแก๊สเบื้องต้นทางเจ้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากท่อสายน้ำมันชำรุดแล้วทำให้กล่องน้ำมันเบนซินหลุดน้ำมันเบนซินไหลออกมาใส่ห้องเครื่องยนต์ขณะที่เครื่องยนต์ติดและร้อนอยู่นั้นทำให้ไฟลุกไหม้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานดังกล่าว แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน